ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน
สำหรับบ้านฮอมบุญพบโชคนั้นก็ ถ้าจดสถิติในการช่วยเหลือการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่ประสบภัยก็หลายร้อยหลังอยู่ที่ให้ความช่วยเหลือดูแลโดยการที่ เราไปช่วยเหลือโดยให้เปล่าหมายถึงคนนั้นไร้ที่พึ่งแล้วหรือไม่มีที่ดินก็ทางชุมชนก็จัดที่สาธารณะสร้างบ้านเล็กๆให้อยู่เพื่อ คุ้มครองตัวเองไปซึ่งได้ทำมาหลายสิบปีแล้วเช่นกันก็ปัจจุบันก็ยังคงทำบ้านฮอมบุญพบโชคอยู่หลายๆหลังจนสร้างเป็นเครือข่ายหลายๆเครือข่ายทั้ง เทศบาลอบจ มหาวิทยาลัย ฝ่ายการปกครองผู้ใหญ่บ้านกำนันอำเภอหลายๆที่แม้แต่โรงเรียนที่ให้การช่วยเหลือ นักเรียนผู้ด้อยโอกาสหรือการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ก็ได้รับ การตอบรับแล้วก็ได้สร้างให้อยู่ไปหลายร้อยหลังแล้ว
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัท ส.ขอนแก่นฟู้ด จำกัด มหาชน